วัสดียามเช้าค่ะ ฝนตกรินจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดเมนู แกงไก่ค่ะ แกงไก่ใส่หมักฟักแฟงอ่อนค่ะ นี่จ้ะพี่น้องหมักแฟงอ่อนๆหมักแฟงหมักฟักหมักแฟงหน่วยอ่อนๆค่ะ แกงกะทิใส่เนื้อเอิกไก่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเนื้อเอิกไก่ วัตถุดิบก็มีใบโหระพา ใบบักกูด แล้วพริกหั่นซอย พริกแกง และเครื่องปรุงค่ะ แล้วก็มีกะทิค่ะพี่น้อง กะทิยังบ่ได้เอามาใส่นำหมู่ ตอนแรกก็สิเริ่มหั่นซอยเนื้อไก่แล้วก็หมักฟักแฟงก่อนค่ะ เราสิแกงเทิงในเทิงเม็ดมันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่อนๆค่ะ ร้อน หัวกะทิลงไปเคี่ยวหนาเลยค่ะ เคี่ยวหน้ากะทิให้แตกมันจักหน่อยค่ะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วค่ะ พริกแกงลงไปเลยค่ะ
โอ้ยในโทรศัพท์มานายห้อยเรื่อง หกโมงเป็นไป
เจียวนากะทิให้สีสวยค่ะ เจียวนากะทิให้สีสวยแตกมัน ที่แตกหนาสีสวยแล้วไก่ลงไปเลยค่ะ
ว่าเออมันหกโมงหกโมงแล้วเด้อเด้อ
เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ
มันพาเฮียนบ่กับปู่อยู่ ที่ มันไปแล้วก็แต่งตัวเขาเรียบร้อยแล้วมันหกโมง เออเออ ไปได้ เตรียมตัวลง
ใบมะกรูดลงไปรอบแรกค่ะ
แต่ถ้าเก่าเฮาไปก็สิไปอยู่ที่เนาะแล่นเฮาไปเฮา เฮาเฮาไป อันเพิ่นสิเลี้ยงเฮาเฮาไป ฝนก็ตกดังมันอยู่ทั้งรถ พยานดาก็ ดาก็
เป็นเครื่องเกียร์ค่ะ
มาไปเล่าเล่าไปเลย ว่ามันเขาวัดแล้วว่ามันแล่นเขาได้
น้ำปลาค่ะ
แม่ก็บอกว่า เฮาเลย
ผงชูรสค่ะ
ผู้สาวก็ถามหาอยู่ที่ไหน
ผงชูรสค่ะ
ผู้สาวใดก็น่ะสาวหน้าเพิ่น เพิ่นว่าอันวันเสาร์มันโทรมาอยู่กับวันเสาร์ แม่ เขาโทรหาเรา
รสดีค่ะ
เออนั่นล่ะเราว่า วันเสาร์แล้วมันคือหยังสองเหนือคือบ่โทรมา
น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ
บอก คงเมาอยู่
เติมหัวกะทิลงไปเล็กน้อยค่ะ
เลยว่า เมาแล้วขับรถมาเด้อ ลงคลองในบ้านยางย่างไปเก่า
น้ำหางกะทิ
ไปก็
น้ำเติมน้ำลงไปอีกนิดน้อยค่ะ เพราะว่ามันบ่มีหางกะทิค่ะ
ออกซอยเฮา
ฟักลงไปเลยค่ะฟักแฟงลงไปเลยค่ะ
ว่า แค่เจอ เดี๋ยวจ้ะ เฮ็ดแม่ เฮ็ดขนมบก เออ
เครื่องปรุงเลยค่ะ
เออ เออเออ เรื่องหนัง
ชิมรสค่ะ
ไปก็บ่ได้มันก็โตคือ
หวานไปเลยพี่น้อง เติมน้ำตาลอีกนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำตาลปี๊บลงอีกนิดหน่อย น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ
โอ้
สุกแล้วจ้าหมักฟักกะสุกไก่กะสุกเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเอาบักกูดลงไปเลยค่ะใบบักกูดค่ะ ใบบักกูดลงไปแล้วก็พริกหั่นซอยค่ะ
ในความที่ว่า อืมคนโตโต
ใบโหระพาลงไปอีกเลยค่ะ เติมน้ำหัวกะทิลงไปอีกรอบสุดท้ายค่ะพี่น้อง ค่ะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวละพี่น้อง แกงไก่ใส่หมักฟักอ่อนบักฟักบักแฟงอ่อนก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย
จ้ามงบอส
ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ
ไม่เรื่องว่าขายง่าย
เทใส่ถาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะแกงฮ้อนๆ กินยามฝนตกลิ้นพี่น้อง แซ่บๆนำกันยามเช้าเด้อค่ะคลิปนี้ยายมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปใส่เตา
ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำเด้อ สวัสดีค่ะ
ยังมันสิกิน